สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฮอร์โมนภาค3 EP 11 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ออยกำลังนั่งคุยแชทกับเฟิร์สบอกคิดถึงกันไปมา แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังอย่างกับโลกนี้มีแค่ออยกับเฟิร์สอยู่2คน สักพักหนมปังก็เดินเข้ามาเรียกออยแต่ออยก็ไม่ได้ยินอะไรเลยเหมือนกับคนหูหนวกหนมปังก็เลยโบกมือตรงหน้าออยไปแล้วก็ชวนออยไปซื้อขนมกินที่โรงอาหาร แต่ออยก็ไม่ไปเพราะบอกว่ายังทำการบ้านไม่เสร็จหนมปังก็เลยถามออยว่าจะเอาอะไรไหมเธอจะซื้อมาฝากออยก็บอกว่าเธอไม่เอาแล้วแล้วก็ใส่หูฟังต่อ ระหว่างนั้นเองเจนก็เดินเข้ามาหนมปังก็เลยชวนเจนไปกินขนมด้วยกันแทน ตัดมาที่บักเผามันกำลังดูรูปตัวเองตอนเล่นดนตรีอยู่อยู่ๆพี่ไมค์แฟนเก่าของเผาก็โทรเข้ามาทำเอาเผาถึงกับรับสายแบบงงๆไปไมค์คุยกับเผาว่ากำลังมีปัญหาอะไรกับแฟนสักอย่างแล้วก็ชวนเผาไปเที่ยวด้วยกันเสาร์นี้แต่ด้วยความแมนของเผาก็บอกว่ามันไม่ดีแล้วก็ปฏิเสธไมค์ไปหลังจากนั้นเผาก็เดินมาหาโรบอทกับมะลิโรบอทก็เลยชวนเผาไปวัดด้วยกันเสาร์นี้เพราะว่ามะลิอยากไปแต่ดูเหมือนตอนนี้เผาจะเริ่มรู้สึกดีกับมะลิขึ้นมาแล้วแต่ก็ไม่อยากเป็นกอขอคอของโรบอทกับมะลิเผาก็เลยโกหกไปว่าเขามีนัดกับไมค์แล้วพูดจบเผาก็ชวนโรบอทกับมะลิเข้าห้องเรียนตัดมาตอนเลิกเรียนออยก็มานั่งรอเฟิร์สเล่นเกมโดยหน้าที่บ่งบอกว่าสนุกสุดๆเฟิร์สมันก็ก้มหน้าก้มตาเล่นอยู่แบบนั้นไม่สนใจแฟนตัวเองเลยแหกปากเล่นกันดังลั่นร้านวิถีเกมเมอร์จริงๆเล่นไปสักพักเฟิร์สมันก็โชว์ป๋าไปหยิบน้ำที่ตู้แล้วก็มาแจกพี่ๆเพื่อนๆผู้ร่วมขบวนการเล่นเกมของมันแบบมีความสุขโดยที่ไม่เอาน้ำให้ออยเลยสักขวดช่างเป็นแฟนที่ดีจริงๆพอแจกจนครบมันก็เดินไปหาออยแล้วก็ขอกินนักเก็ตชิ้นหนึ่งพร้อมกับชวนออยไปเล่นเกมแต่ออยก็บอกว่าเธอเล่นไม่เป็นเฟิร์สก็เลยพยายามตื้อให้ออยมานั่งเล่นแล้วมันก็สอนแต่ดูเหมือนว่าออยจะไม่ได้สนุกกับเกมเลยแถมเล่นแพ้อีกต่างหากออยเลยบอกว่าเธอไปนั่งรอดีกว่าเฟิร์สก็เลยถามว่าออยจะกลับบ้านก่อนไหมทำเอาออยถึงกับสะอึกไปเลยและตอบเฟิร์สไปว่าเธอรอได้แล้วออยก็กลับมานั่งรอที่เบาะแบบหน้าตาเบื่อโลกเหมือนเดิมตัดมาที่โรงอาหารพละกำลังกินปีโป้เป็นเด็กอย่างสบายใจระหว่างนั้นเองส้มๆก็เดินมาพละก็เลยทักทายส้มๆไปส้มๆถามพละว่าวันนี้กินยาหรือยังพละก็ตอบว่ากินแล้วทันใดนั้นเองนนท์กับเฟิร์สก็เดินเข้ามาแซวส้มๆและพละแถมยังหยิบขโมยปีโป้ของพละมากินอีกต่างหากทำเอาพละถึงกับหน้าเสียมากเพราะว่าตัวเองมีเชื้อ HIV อยู่พอกินเสร็จทั้งคู่ก็เดินออกไปส้มๆที่ยืนดูอยู่ตรงนั้นก็เลยดึงปีโป้จากมือพละมากินบ้างเพื่อให้พละรู้ว่าเธอไม่ได้รังเกียจเลยแม้แต่นิดเดียวพละเห็นแบบนั้นก็ถึงกับยิ้มออกมาเลยพอกินเสร็จส้มๆก็ขอตัวไปก่อนแต่ระหว่างจะเดินไปพละก็ชวนส้มๆไปกินข้าวที่บ้านกับยายเขาในวันหยุดแต่เหมือนส้มๆจะนึกถึงคำที่ยายของพละพูดไว้ว่าไม่ให้ยุ่งกับหลานเขาอีกก็เลยตอบพละไปว่าเธอไม่ว่างแล้วก็เดินออกไปทันทีทำเอาพละถึงกับหน้าหงอยเป็นข้าวมันไก่ขาดน้ำจิ้มเลยตัดมาที่เฟิร์สกับออยกำลังนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันแต่เฟิร์สก็เอาแต่นั่งดูคลิปนักวิ่งไม่สนใจออยอีกแล้วออยก็เหมือนจะรู้สึกน้อยใจขึ้นมาเหมือนเดิมพยายามหาวิธีให้เฟิร์สสนใจ โดยการแกล้งไอเหมือนที่เคยทำกับพ่อแต่เฟิร์สก็ไม่สนใจออยอยู่ๆออยก็เหมือนจะปวดหัวขึ้นมาเฟิร์สก็หันไปถามว่าออยเป็นอะไรแต่ออยก็บอกว่าเธอโอเคแล้วก็ยิ้มออกมาเฟิร์สก็เลยกลับไปก้มหน้าก้มตาดูเหมือนเดิมเหนื่อยกับมันจริงๆระหว่างนั้นเองออยก็เกิดอาการชักขึ้นมามือเท้าหงิกไปหมดทำเอาคนทั้งโรงอาหารถึงกับลุกขึ้นมาดูด้วยความตกใจกันหมดเลยแล้วภาพก็ตัดไปออยลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีก็เห็นเฟิร์สกำลังยืนเรียกออยอยู่แบบนั้นสักพักหนมปังก็เดินมาถามเฟิร์สว่าออยเป็นอะไรแต่เฟิร์สก็ไม่รู้เหมือนกันพอออยลุกขึ้นมานั่งก็ถามเฟิร์สว่าเกิดอะไรขึ้นเธอไม่รู้เรื่องเลยแต่ออยก็สงสัยว่าตัวเองจะเป็นลมชักเพราะตอนเด็กๆเคยเป็นได้ยินแบบนั้นเฟิร์สก็รีบวิ่งไปหายาดมให้ออยทันทีหนมปังก็เลยมานั่งถามไถ่ออยด้วยความเป็นห่วงแทนแล้วก็พยายามบอกให้ออยไปโรงพยาบาลแต่ออยก็ไม่ยอมไปตัดมาที่ก้อยกำลังถูกเด็กแว่นหน้าหมวยพาเธอไปที่ห้องเรียนห้องหนึ่งแต่ก็ไม่ยอมบอกว่าให้ไปทำไมพอก้อยเปิดประตูห้องเข้าไปก็ต้องเจอกับเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบทั้งลูกโป่งทั้งเพลงอลังการงานสร้างไปหมดและคนที่ทำเซอร์ไพรส์ให้เธอก็คือดาวนั่นเองดาวบอกก้อยว่าที่ทำแบบนี้เพราะเธอจะขอโทษที่ทำให้ก้อยไม่สบายใจและเธอก็รักก้อยมากไม่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตเธอเธอจะไม่หวั่นไหวกับใครทั้งนั้นพูดจบดาวก็หันไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมาแล้วก็บอกว่าทุกอย่างของเรื่องราวทั้งสองคนอยู่ในเล่มนี้หมดแล้วให้ก้อยลองอ่านดูแล้วดาวก็ยื่นให้ก้อยไปพอก้อยเปิดอ่านดูก็รู้สึกดีมากและทั้งคู่ก็กอดกันทำเอาก้อยถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยตัดมาตอนที่เลิกเรียนเฟิร์สมาส่งออยที่บ้านแล้วก็จะไปเจอกับพ่อแม่ออยเป็นครั้งแรกออยก็เลยถามเฟิร์สว่าทำไมวันนี้ไม่มีซ้อมเฟิร์สก็เลยเล่นมุกว่าโค้ชไปส่งแฟนที่บ้านเลยไม่มีซ้อมก่อนถึงบ้านเฟิร์สก็โชว์ป๋าโชว์แมนซื้อของฝากพ่อแม่ออยอีกแล้วระหว่างที่กำลังยืนซื้ออยู่เฟิร์สก็พยายามพูดโน้มน้าวเพื่อให้ออยไปโรงพยาบาลแต่ออยก็ยังไม่ยอมไปพอทั้งคู่มาถึงที่บ้านออยก็แนะนำเฟิร์สให้พ่อแม่รู้จักเฟิร์สมันก็ทำเนียนคุยกับพ่อแม่ออยไปเรื่อยว่าเรียนเภสัชมาหรอถึงได้เปิดร้านยาระหว่างที่คุยมือมันก็กดพิมพ์โทรศัพท์ไปด้วยพิมพ์เสร็จเฟิร์สก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนพอเฟิร์สเข้ามาในบ้านก็วางโทรศัพท์ของไว้บนโต๊ะแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำออยที่เห็นโทรศัพท์เฟิร์สวางอยู่ก็รีบเปิดขึ้นมาดูทันทีก็เจอแชทที่หนมปังคุยกับเฟิร์สว่าให้บอกให้ออยไปหาหมอออยเห็นแบบนั้นก็รู้สึกหัวร้อนขึ้นมาอีกแล้วตัดมาตอนค่ำหลังจากเฟิร์สกลับบ้านออยก็ค้นหารูปโรงพยาบาลใน Google แล้วก็ส่งให้เฟิร์สดูว่าเธอไปหาหมอมาแล้วสุดยอดจริงๆแถมไปหยิบยาอะไรก็ไม่รู้ในบ้านออกมาใส่ถุงไว้อีกเช้าวันต่อมาที่โรงเรียนขนมปังก็ถามไถ่ออยแบบคนเป็นห่วงเพื่อนแล้วก็ถามว่าไปหาหมอมาหรือยังออยก็โกหกหน้าตายว่าเธอไปหาหมอมาแล้วหมอบอกให้กินยามาอีกด้วยน่าเป็นคนแต่งนิทานจริงๆแต่งเรื่องเก่งเหลือเกินพูดจบออยก็หยิบยาที่เตรียมไว้เมื่อคืนออกมากินออยมายืนเติมน้ำอยู่คนเดียวแล้วก็เหม่ออยู่แบบนั้นอยู่ๆบอสก็เดินเข้ามาทักทายออยถามว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคนพูดกันทั่วโรงเรียนไปหมดว่ามีคนชักกลางโรงอาหารออยก็บอกว่าเธอโอเคแล้วพร้อมกับทำหน้าเศร้าๆบอสก็เลยถามว่าแล้วตอนนี้เป็นอะไรเรื่องเดิมหรอออยก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้บอสฟังและบอกว่าเธอไม่เข้าใจเลยว่าเฟิร์สมีเธอแล้วทำไมยังต้องไปอะไรกับขนมปังอยู่อีกแถมยังบอกอีกว่าขนมปังก็เหมือนกันรู้ว่าเฟิร์สเคยชอบและเฟิร์สก็เป็นแฟนเธอทำไมยังมายุ่งอีกตอนนี้ออยหัวร้อนมากแล้วก็ไม่อยากรู้สึกแย่กับขนมปังไปมากกว่านี้แต่บอสก็เริ่มปฏิบัติการยุแยงตะแคงรั่วถามออยว่ารู้สึกแย่กับขนมปังแล้วมาเก็บไว้ทำไม ออยก็เลยบอกว่าขนมปังเป็นเพื่อนเธอเราไม่ควรเกลียดเพื่อนตัวเองหรือเปล่าบอสก็ยังไม่หยุดบอกออยไปว่าเราไม่ควรเอาคนที่เกลียดมาเป็นเพื่อนหรือเปล่าแถมยังบอกอีกว่าถ้าเฟิร์สเคยชอบขนมปังก็อาจจะกลับมาชอบอีกก็ได้หรือเปล่าแล้วบอสก็ยุให้ออยพูดความรู้สึกทุกอย่างออกมาถ้าไม่ชอบอะไรออยก็เอาแต่ยืนฟังด้วยความโมโหอยู่แบบนั้นตัดมาตอนพักกลางวันระหว่างที่ทุกคนกำลังจะแยกย้ายกันไปกินข้าวออยก็รอเฟิร์สไปกินข้าวด้วยส่วนขนมปังก็กำลังจะเดินออกไปกินข้าวกับเจนเฟิร์สมันก็รีบวิ่งมาแกล้งสะกิดขนมปังทันทีแล้วมันก็นั่งแอบให้ขนมปังคิดว่านนท์เป็นคนเรียกนนท์ก็ได้แต่โบกมือทักทายไปไม่พูดอะไรขนมปังก็ถามเฟิร์สว่าเล่นอะไรไปนั่งตรงนั้นทำไมระหว่างนั้นเองออยก็เดินออกมาเห็นขนมปังกำลังคุยกับเฟิร์สพอดีและขนมปังก็ขอตัวออกไปนนท์ก็เหมือนจะโมโหเฟิร์สถามว่าเฟิร์สเล่นอะไรของมันแต่อยู่ๆก็มีเสียงคนโวกเวกโวยวายดังออกมาจากห้องของออยเฟิร์สก็รีบวิ่งไปดูแล้วก็เห็นออยกำลังนอนชักอยู่แบบนั้นตัดมาที่ห้องพยาบาลออยลืมตาขึ้นมาเจอเฟิร์สกำลังคุยกับครูอยู่เธอก็เลยรีบแกล้งทำเป็นหลับตาต่อระหว่างนั้นเองขนมปังก็เดินเข้ามาหาเฟิร์สพอดีแล้วก็ถามออยว่าเป็นยังไงบ้างแต่เฟิร์สก็เอาแต่นั่งชมขนมปังอยู่แบบนั้นว่าเป็นคนดีเป็นห่วงเพื่อนยอมโดดเรียนเพื่อมาดูแลชมแล้วชมอีกชมอยู่แบบนั้นทั้งๆที่แฟนตัวเองก็นอนอยู่ข้างหน้าเหนื่อยกับมันจริงๆออยที่แกล้งหลับอยู่ก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดพอเฟิร์สกับขนมปังคุยกันสักพักขนมปังก็ขอตัวไปโรงอาหารเพื่อซื้อน้ำไว้ให้ออยกินตอนตื่นเฟิร์สมันก็ชมอีกแล้วว่าขนมปังเป็นคนดีพอขนมปังเดินออกไปออยก็ลุกขึ้นมาพอดีเฟิร์สที่เห็นออยลุกขึ้นมานั่งก็รีบเดินไปถามทันทีว่าเป็นยังไงบ้างออยก็บอกว่าเธอจะไปหาหมออีกทีและถามเฟิร์สว่าถ้าไม่ไปซ้อมวิ่งแล้วไปเป็นเพื่อนเธอได้ไหมแต่เฟิร์สก็บอกออยว่าเขาไปไม่ได้เพราะเขาขาดซ้อมบ่อยเกินไปแล้วออยก็เลยใช้หลักสูตรการแสดงที่ร่ำเรียนมาบอกเฟิร์สไปว่าเธอไปคนเดียวไม่ได้เธอกลัวจำทางไม่ได้แล้วเธอจะเครียดพอเครียดแล้วอาการจะกลับมาอีกเฟิร์สก็เลยถามออยว่าไปวันอื่นได้ไหมเขาเพิ่งขาดซ้อมไปเองออยได้ยินแบบนั้นก็เลยถามเฟิร์สว่าขาดซ้อมวันไหนวันที่บอกเธอว่าไม่มีซ้อมใช่ไหมและออยก็ยังพูดต่ออีกว่าทำไมเธอขอเฟิร์สถึงไม่ทำให้แต่ถ้าเป็นขนมปังขอเฟิร์สจะไม่ปฏิเสธเลยใช่ไหมและเธอก็รู้ว่าวันนั้นขนมปังเป็นคนขอให้เฟิร์สมาขอให้เธอไปหาหมอเฟิร์สก็ถามออยว่ารู้ได้ยังไงแถมยังบอกอีกว่ามันไม่เหมือนกันออยก็เลยพูดต่ออีกว่าถ้าเป็นขนมปังขอเฟิร์สจะยอมโกหกว่าไม่มีซ้อมให้เลยใช่ไหมแต่เฟิร์สก็เอาแต่เถียงแล้วก็เหมือนเริ่มโมโหออยแล้วด้วยพร้อมกับบอกออยว่าถ้าออยมาเรียนไม่ไหวก็ให้พักอยู่บ้านไปเลยออยได้ยินแบบนั้นก็เลยถามเข้าประเด็นทางน้ำตาเลยว่าเฟิร์สยังชอบขนมปังอยู่ใช่ไหมเฟิร์สก็ทำเป็นฟืดฟัดถามออยว่าจะขุดขึ้นมาทำไมขนมปังเขาดูเป็นห่วงออยมากออยก็เลยบอกว่าเฟิร์สไม่ตอบคำถามแถมยังเอาแต่ปกป้องขนมปังอย่างเดียวเลยเฟิร์สก็เลยยอมตอบว่าวันนั้นขนมปังเป็นคนขอให้เฟิร์สมาคุยกับออยให้ไปหาหมอเองแถมยังคอยถามเฟิร์สอยู่ตลอดเลยด้วยเฟิร์สยังพูดต่ออีกว่าขนมปังเขาดีขนาดนี้ทำไมออยยังทำตัวแบบนี้กับขนมปังอยู่ออยที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดออกไปทางน้ำตาเลยว่าถ้าขนมปังดีมากเฟิร์สก็กลับไปจีบขนมปังเลยสิเฟิร์สได้ยินแบบนั้นก็โมโหเหมือนกันบอกออยไปว่ายังไงวันนี้เขาก็จะไม่ขาดซ้อมถ้าไปหาหมอมาแล้วเป็นยังไงก็ให้บอกเขาด้วยพูดจบเฟิร์สก็รีบเดินออกไปจากห้องทันทีทำเอาออยถึงกับนั่งร้องไห้สะอื้นอยู่แบบนั้นคนเดียวตอนเย็นหลังเลิกเรียนระหว่างที่ออยกำลังปิดประตูห้องก็นึกถึงวันที่เธอแอบดูขนมปังยื้อต้าไว้แล้วก็เหมือนจะคิดแผนอะไรได้พอหันไปเห็นสมาชิกของแก๊งใจเกเรเดินเข้าห้องน้ำออยก็รีบเดินตามเข้าไปทันทีพอเข้าไปถึงออยก็ทำเป็นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ดัดเสียงพูดเรื่องที่ขนมปังถอดเสื้อผ้าตัวเองกับต้าซีสเคปในห้อง2ต่อ 2วันนั้นให้สมาชิกใจเกเรที่อยู่ในห้องน้ำฟังพอพูดจนสาแก่ใจแล้วออยก็เดินออกจากห้องน้ำไปเช้าวันต่อมาระหว่างที่หนมปังเดินเข้ามาในโรงเรียนทุกคนก็ต่างพากันมองหนมปังด้วยสายตาแปลกๆทันใดนั้นเองซันก็รีบวิ่งเอาโพสและคอมเมนต์เรื่องที่หนมปังกับต้าถอดเสื้อผ้ากันในห้องเรียนมาให้ดูทำเอาเธอถึงกับหน้าเครียดเลยระหว่างนั้นเองออยก็เดินเข้ามาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จถามหนมปังทันทีว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเธอก็เลยยื่นโทรศัพท์ให้ออยดูออยก็ทำหน้าทำตาเป็นตกใจถามหนมปังว่าเรื่องมันมาได้ยังไงเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านึกว่าเรียนจบโรงเรียนสอนการแสดงมาออยก็ยังถามอีกว่าเคยพูดเรื่องนี้กับใครไหมได้ยินแบบนั้นหนมปังก็นึกถึงเจนขึ้นมาทันทีเพราะมีเจนคนเดียวที่เธอเล่าให้ฟังแต่ก็ไม่รู้เลยว่าเรื่องวันนั้นมีออยที่แอบดูอยู่หน้าห้องตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็รู้เรื่องนี้ด้วยอีกคนหนมปังก็ไม่รอช้ารีบเดินไปหาเจนด้วยอารมณ์ร้อน 10,000 องศาเซลเซียสทันทีเดินไปถึงหนมปังก็บอกเจนว่าทั้งโรงเรียนรู้เรื่องเธอกับตาแล้วเจนก็งงถามหนมปังไปว่ารู้ได้ยังไงหนมปังก็เลยบอกไปว่าเรื่องนี้มีแค่เธอกับเจนที่รู้กันอยู่2คนได้ยินแบบนั้นเจนก็รู้สึกน้อยใจแล้วก็โกรธมากถามหนมปังว่านี่คิดว่าเธอทำหรอพร้อมกับบอกว่าให้หนมปังคิดดีๆว่าเธอทำแล้วจะได้อะไรหนมปังก็บอกไปว่าเธอไม่น่าเชื่อใจคนอย่างเจนเลยได้ยินแบบนั้นทำเอาเจนถึงก็หัวร้อนขึ้นไปใหญ่โมโหสุดขีดถามหนมปังว่าคนอย่างเธอมันทำไมแล้วก็บอกต่ออีกว่าถ้าที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้หนมปังเชื่อใจเธอขึ้นเลยเธอก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วพูดจบเจนก็หยิบกระเป๋าเดินออกไปทันทีแล้วซันก็วิ่งตามเจนไปมาทางฝั่งของหนมปังก็นั่งร้องไห้อยู่แบบนั้นออยตัวการที่สร้างเรื่องไว้ก็ทำเป็นเข้ามาปลอบแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยอีกคนเนียนจริงๆไม่พอหนมปังยังพยายามขอโทษออยอีกที่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยจริงๆตอนเย็นหลังเลิกเรียนออยก็มาหาเฟิร์สแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่าเฟิร์สมันก็ตอบคำถามเหมือนคนไม่ค่อยอยากคุยด้วยอยู่แบบนั้นออยก็เลยถามเฟิร์สว่ารู้เรื่องหนมปังหรือยังเฟิร์สก็บอกว่าเขารู้แล้วแต่เขาคิดว่าไม่น่าใช่เรื่องจริงเพราะหนมปังถือตัวไม่น่าทำแบบนั้นหรอกออยก็เอาอีกแล้วร้องไห้ถามเฟิร์สว่าทำไมคิดว่าหนมปังถือตัวไม่ใช่เพราะว่าเฟิร์สไปจับมือหนมปังแล้วโดนสะบัดทิ้งมาหรอเฟิร์สได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากถามออยไปว่าจะเลิกขุดเรื่องเขากับหนมปังได้หรือยังออยก็ร้องไห้โยงทุกเรื่องมาพูดมั่วซั่วไปหมดแล้วก็ถามเฟิร์สว่าต้องทำยังไงถึงจะทำให้เฟิร์สรู้สึกกับเธอเหมือนที่รู้สึกกับหนมปังแต่เฟิร์สก็ไม่ตอบออยก็เลยเข้าไปตีเฟิร์สแล้วก็บอกให้เฟิร์สตอบเหมือนคนบ้าเลยเฟิร์สก็พยายามบอกให้ออยหยุดแต่ออยก็ไม่หยุดสุดท้ายเฟิร์สก็เลยใช้วิชาท่าไม้ตายผลักออยลงไปกับพื้นแล้วก็บอกว่าถ้าออยยังเป็นบ้าแบบนี้อย่าเพิ่งคุยกันเลยพูดจบเฟิร์สก็เดินหนีไปทันทีระหว่างนั้นหนมปังก็เห็นออยพอดีแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปหาออยถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ออยก็ไม่ยอมตอบหนมปังก็เลยถามว่าเฟิร์สทำใช่ไหมเธอจะไปจัดการเฟิร์สเองแต่ออยก็ชูมือให้หนมปังหยุดแล้วก็เดินกลับบ้านไปโดยที่ไม่พูดไม่จาอะไรสักคำทำเอาหนมปังถึงกับงงเลยตัดมาที่บ้านของออยเธอก็เอาแต่นอนร้องไห้อยู่แบบนั้นทั้งคืนแล้วก็เหมือนเธอจะคิดแผนอะไรได้โดยการถ่ายรูปตัวเองตอนร้องไห้แล้วก็โพสต์ลงใน IG ให้เฟิร์สเห็นนั่นเองมาทางฝั่งของเฟิร์สตอนนี้เขาเห็นภาพที่ออยนอนร้องไห้แล้วแล้วเขาก็รู้สึกผิดต่อออยมากเฟิร์สก็เลยตัดสินใจวิ่งสับเกียร์หมาไปหาออยที่บ้านทันทีนี่มันคนหรือเดอะแฟตกันแน่ไปถึงก็เจอแม่ออยกำลังจะปิดประตูบ้านเฟิร์สก็เลยขอแม่ขึ้นไปคุยกับออยข้างบนบ้านเพราะว่ามีปัญหากันอยู่ขอกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอตัดมาที่ห้องออยเธอกำลังนอนร้องไห้อยู่อยู่ๆเฟิร์สก็มาเคาะประตูเสียงดังพร้อมกับบอกให้ออยเปิดประตูหน่อยออยที่ได้ยินเสียงเฟิร์สก็รีบไปเปิดประตูให้ทันทีพอเฟิร์สเข้ามา ก็เอ่ยปากขอโทษออยแบบแมนๆ ออยก็บอกว่าเธอก็ขอโทษเหมือนกัน เธอจะไม่งี่เง่ากับเฟิร์สอีกแล้ว เฟิร์สอยากให้เธอเป็นแฟนแบบไหนเธอก็จะเป็นให้ เธอทำให้ทุกอย่าง แต่ขอแค่เฟิร์สอย่าไปให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าเธอได้ไหม พูดยังไม่ทันจบเฟิร์สก็กอดออยแล้วก็สัญญากับออยว่าเขาจะไม่คุยกับขนมปังอีก ได้ยินแบบนั้นทำเอาออยถึงกับปล่อยโฮออกมาเลย ทั้งคู่ก็ยืนกอดกันสักพัก อยู่ๆออยก็เดินไปล็อกประตูห้องแล้วก็มานั่งลงที่เตียง พร้อมกับส่งมือมาให้เฟิร์สมานั่งข้างๆด้วยกัน แล้วออยก็ไม่รอช้านอนลงไปให้เฟิร์สโซเดมาคอมทันทีร้ายกาจจริงๆ มาทางฝั่งของขนมปังเธอก็ออกมาตามหาออยที่คอนโดที่ออยเคยบอกว่าเธออยู่ที่นี่ขนมปังก็ไปถามคนดูแลคอนโดและให้ช่วยหาชื่อของออยให้หน่อย เพราะว่าเธอไม่รู้ว่าเพื่อนเธออยู่ชั้นไหน แต่คนดูแลก็บอกว่าที่นี่ไม่มีชื่อออยอยู่ในรายชื่อผู้พักอาศัยเลยทำเอาขนมปังถึงก็ยืนหน้าเดฟเลยทีเดียว แล้วก็พยายามอธิบายรูปลักษณ์ของออยให้คนดูแลฟัง ตัดกลับมาที่บ้านออยหลังจากที่ทั้งคู่โบ๊ะบะกันเสร็จแล้วออยก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อน ทันใดนั้นเองขนมปังก็โทรมาหาเฟิร์สพอดี เฟิร์สก็นั่งคิดว่าเอ๊ะจะรับหรือไม่รับดีเพิ่งสัญญากับออยไว้ แต่ก็ตัดสินใจรับดีกว่า เหนื่อยกับมันจริงๆ พอรับสายปุ๊บขนมปังก็บ่นเฟิร์สปั๊บว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรออยทำไมร้องไห้แบบนั้นช่างเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆบ่นซะเฟิร์สหูชาเลย เฟิร์สก็เลยบอกว่าเขาอยู่กับออยตอนนี้ออยโอเคแล้วขนมปังก็ยังคิดว่าออยอยู่บนคอนโดนั้นถามเฟิร์สว่าจะลงมาหรือยัง เธอจะเคลียร์กับเฟิร์สเพราะมาทำเพื่อนเธอแบบนี้ไม่ได้ เธอไม่ยอม เฟิร์สก็เลยพยายามบอกว่าให้คุยกันพรุ่งนี้ แต่ขนมปังก็บอกว่าเธอจะรออยู่ข้างล่าง ให้เฟิร์สลงมาตอนนี้ เธอจะคุยตอนนี้ เฟิร์สก็เลยรีบวางสายแล้วก็ลงไปหาขนมปังข้างล่างทันที พอลงมาจากประตูบ้านก็ไม่เจอใครเลย เฟิร์สก็รีบโทรหาขนมปังว่าอยู่ที่ไหนเขาอยู่ข้างล่างแล้ว แล้วก็เถียงกันว่าใครไปที่ผิดกันแน่ เฟิร์สก็เลยแชร์ location ไปให้ขนมปัง ระหว่างนั้นเองออยก็โทรมาหาเฟิร์สแล้วก็ถามว่าอยู่ไหนพอดี เฟิร์สก็โกหกว่าเขาลงมาคุยโทรศัพท์กับพ่อข้างล่าง พอวางสายไม่ถึง 5 วิ ออยก็เดินลงมาหาเฟิร์สทันที เฟิร์สก็บอกว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับแล้วเพราะว่าพ่อโทรตาม ออยก็ยิ้มแล้วก็ทำท่ากางแขนเหมือนจะให้เฟิร์สเข้ามากอด เฟิร์สก็เลยเข้าไปกอดออยทันทีน่ารักจริงๆ แล้วเฟิร์สก็ขอตัวกลับก่อน หลังจากนั้นออยก็มาปิดประตูบ้าน แต่ระหว่างที่ปิดขนมปังก็โทรเข้ามาหาออยแต่ออยก็ไม่รับพร้อมกับตัดสายทิ้งไป และออยก็ปิดประตูเข้าบ้านไปโดยที่มีขนมปังแอบมองอยู่ตรงข้ามบ้านนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ ถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 1,000 ไลค์ เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับฮอร์โมนภาค 3 ตอนที่ 11 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย